คิดพ่อทำไมแต่ตอนอยู่ไลฟ์สดเนี่ยแหละก็เว้าก็ลงไป หลังจากไลฟ์สดแล้วสองมือบ่เห็นออกไปอีกบัดนี้ พอเอ้านึกว่ามันเจ้าเศร้าแล้วแม่นบ่ทันได้เศร้า บ่ทันได้เศร้า บ่ทันได้เศร้าก็เลยเข้ามาเมืองบัดนี้เลยเข้ามาเมืองกับอ้าย พยาบาลแต่ละมื้อนะเพื่อหันไปหันไปไปหันไป พยาบาลเลย ซื้อแนวมาประคบสมุนไพรมาประคบให้โทษเด้ออ้ายเด้อหม้องนี้เล่า ประคบได้2-3มื้อก็เลยพาไปหาหมอบัดนี้ไปหาหมอก็ที่แรกว่ามันข้อต้มหมอนเนาะก็เริ่มว่าเป็นโรคกระดูกนะหมายถึงว่าก็คิดเข้าใจว่าเป็นไหล่เป็นกระดูกนะ ก็เลยพาไปหาหมอกระดูกอยู่ร้อยเอ็ด ไปหาหมอกระดูกร้อยเอ็ดเขาก็บ่ยังให้ดอกว่าคือเขาก็จะรักษาตามที่คนป่วยบอกอาการนะแม่นก็ว่าเริ่มต้นที่ว่าปวดไหล่ปวดหยัง ฉีดยา แล้วก็กลับมาให้ยามากินก็โทรหามื้อแรกเลย ก็ให้กำลังใจพ่อใหญ่หลอดพ่อใหญ่หลอดป่วยหนักๆเลยนะมื้อนั้นก็ผมก็โทรหาแม่นกเล่าก็อวยพรแม่นก อวยพรให้พอหายเบ้าดีๆ
ก็เว้าดีๆอยู่ เออ
วางสายจากแม่นก ก็เลยบอกเรื่องความเป็นความตายเราบอกกันมาก็เลยถ้าพ่อตายเด้อ ห้ามเกิดธรณีกระแสงห้ามโศกห้ามเศร้ารถแห่ม้วนไปบักกะบักเล่นเทกองเงาม้วนไปแต่เฮียนไปวัดวัด ผมเลยเบรกไว้โอ้ยเจ้าอย่าไปหาเว้าสิดอกบ่ได้ตายดอกบ่ได้สิมาตายไว้ตายว่าปานนี้ซั่นดอก มื้อแรกเลยที่ไปหาหมอ
สร้างไว้หมดกันหน่อยดี
แม่น บัดนี้ก็เลย
เราเป็นคนอารมณ์ดีเด้ เว้าขึ้นหัวอาซื่อ
ประมาณ บัดนี้หลังจากไปหาหมอหมอเลยนัด2มื้อไปเที่ยรอบที่2ไปอีกก็ฉีดยาให้คือเก่า อาการก็คือเก่าน่ะแล้วก็มาประคบประหงมแล้วอ้ายก็ใช่หลังจากไปหาหมอมาเนี่ยพาไปหมอเอ็นแน่ว่าดีๆนะไปดึงว่าเอ็นเขาเปี้ยงเนาะเพราะรู้สึกเฮาคือ
จ้ะ
น้องข้อตัวหมอเอ็นเขาเปี้ยง ไปหาหมอบีบมา2เที่ยก็บ่เซา บัดนี้พอฮอดครบรอบหมอที่3ก็เลยบ่ไป บัดนี้แม่ก็เลยไปเมืองหมอไปเมืองก็ว่าเป็นนำเจ้าที่อันนี้อันนั้นก็มันกระทบก็ถืกอยู่ดอก ก็ถืกตามเพิ่นว่าอยู่ดอกว่าตัดต้นไม้เลาอันนั้นเป็นนำเลาบ่บอกบ่กล่าวต้นใหญ่ๆอยู่ข้างเรือนผมอยู่ข้างศาลนั่น หลังจากว่าศาลก็บ่ได้ตั้งเราก็ว่าถ้าตั้งศาลแล้วทุกอย่างสิดีขึ้นอันนั้นอันนั้นพอตั้งศาลขึ้นเอาต้นไม้ไปปลูกขึ้นก็ดีคือเก่าหมายถึงก็บ่ดีขึ้นนะปลูกต้นไม้แล้วว่ารอมึงต่ออาการเลา อันนี้ย้อนถอยหลังไปอีกที่ว่าไปหาหมอหมอให้ยากินมาหมอให้ยามากินหมอก็สั่งให้นอนนี่เพื่อนให้นอนเน้นนอน
คนไข้คือต้องพักผ่อนมีอย่างเดียวคือนอน
ห้ามนั่งคนไข้เพื่อ บ่ให้ไล่สุดพร้อมไหมสันนางไล่มันนี่สุด
จ้ะ
แล้วก็นอนไปเรื่อยเอาเทียแรกมาแต่ยามาไปเฮ็ดตามหมอละ อาทิตย์แรก เที่ยวไปหาหมอ2เที่ยมาแล้วก็นอนกินยามาอีกก็นอนเที่ยที่2มานอนนอนไปนอนมาบ่อยากลุกบัดนี้
เออ
นี่เริ่มนอนไปนอนมาบ่อยากลุก ประมาณอาทิตย์นึงต่อกันละนอนไปนอนมาบ่อยากลุก บัดนี้พ่อลุกเนี่ย อาทิตย์ต่อไปอีกบ่อยากกินข้าวบัดนี้อ้าวแล้วเริ่มสงสัยแล้ว บัดนี้เลยไปมันเป็นตามความเชื่อเลยแม่เลยไปมึงอันนั้นเป็นน้ำไม้เราไปปลูก ต้นไม้เราไปตัดต้นไม้วันนั้นก็เลยตัดต้นไม้มาแทน
จ้ะ
เลยพาเราไปปลูกต้นไม้หั่นปลูกต้นไม้ ลาวก็ว่าต้นนี้ต้นใหญ่เราบ่ได้บอก ต้นน้อยๆเราบอกอยู่ว่าต้นใหญ่นี่ก็เป็นนำเจ้าที่เจ้าทางอันนั้นตามความเชื่อเนาะ ก็เลยว่ารอเบิ่งก่อนบัดนี้แม่เลยว่ารอเบิ่งเลาปลูกต้นไม้เลาปลูกแล้วนะ แต่ว่าก่อนที่จะปลูกต้นไม้นี่อาการเลาที่อยู่บ้านนี่ เริ่มสิข้าวบ่อยากกินจ่อยลง
อืม
จ่อยลงแล้วก็หลังๆมากินข้าวได้มื้อละ 2-3 คำแหม เริ่มจ่อยลงเฮาก็เอาสงสัยอยู่บัดเจ้าว่าเจ้าอยากกินลาบเป็ดเฮาบุกไปซื้อให้ฮอดขอนแก่นพุ่นล่ะ ร้านนั้น จ้าบ่าว
โอ้ใช่จะเอา
ลาบเป็ดไปซื้อมากินได้ 2-3 คำก็เซาเอา เริ่มงง เริ่มงงก็เลยถ่าขึ้นฮอดบ้านใหม่เราก็อยากเห็นแขกนะแต่ว่าเริ่มฮอดบ้านใหม่มื้อขึ้นฮอดบ้านมื้อสิพาเราไปหาหมอศรีนครินทร์คือวันที่ 18ขึ้นเฮียนผมก่อนน่ะขึ้นบ้านใหม่เอาเลยเอาใช่
ครับ ครับ
เราเริ่มแล้วเด้บัดนี้ เริ่มเหี่ยวแตกเทสมซอยเหลือตัวเองบ่ได้ คือลุกบ่ได้ต้อง
ต้องพยุงอ่ะ
พยุงซ้ายขวา ลูกเต้าต้องพยุงเริ่มงงอยู่เด้ แต่ว่าคิดว่าเราสิเป็นเส้นเลือดในสมองตีบเด้ตอนแรกคิดว่านะแต่ว่าเฮ็ดจั่งใดสิฟ้าวให้พิธีแล้วฟ้าวเดี๋ยวเราไปหาหมอ5
ครับ
โมงเช้านะฟ้าวเฮ็ดพิธีแล้วแม่นให้มันทัน
ท่านเลย
แต่ว่ามื้อสิไปหาหมอนี่เลาเริ่มจากคนปกติเลาสิเป็นจั่งซี้แล้วเด้ คืออีพ่อเลาเก่าในอาการ โธ่พ่ออยากนั่นนั่นนั่นอันนี้อันนี้พี่น้องเฮาคุณนะโน่นนี่เริ่มสิเพ้อ เริ่มสิเพ้อเริ่มสิแบบ
การมานี่ค่อย
แต่บ่ฮู้เราเป็นโรคหยังวินาทีนั้นยังไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไรเพราะว่าแกบ่เคยไปตรวจเราเป็นคนแข็งแรงเราเป็นคนคิดว่ากูแข็งแรงตลอดกูบ่
ครับ
คนบ่อ่อนแอนะ
ได้เงินสิไปหาหมอ
บืนอย่างเดียวคน
นี่เราแข็งแรง
แม่เราแข็งแรงเรา
ครับ แข็งแรง
บ่คิดว่าเราสิป่วย
ผู้เฒ่าสมัยเก่าเขาเจ้าคิดจังซี่
นั่นล่ะนั่นล่ะ
ผู้เฒ่าสมัยเก่าเขาไปหาหมอไห้ก็คือนอนนะ
เลยเฝ้าแล้วจากพิธีการ ขึ้นเอาเลยเอาใช่แล้วเลยเฝ้าไปส่งโรงพยาบาลศรีนครินทร์ พ่อไปส่งโรงพยาบาลศรีนครินทร์ หมอก็มาถามหมอก็มาทบทวนความจำเล่าจังซั่นซี้คือว่า เรายังจำความได้เบิดอยู่ครับแต่ดอกแค่เราเว้าช้าซื่อๆนะแล้วก็ เราจังซั่นจังซี้เราก็ถามเฮาก็บอกอาการเป็นแบบนั้นแบบนี้ ก็บอกว่ามันไม่ใช่ปวดไหล่แล้ววะนะหมอว่าที่แรก ก็เลย เข้าห้อง ICU มื้อแรกเลย ICU เพื่อสิเช็คแหมเข้าห้อง
ครับ
ตรวจนี่เข้าห้องวิกฤตนี่เพื่อจะตรวจหาเชื้อตรวจหาหยังเพิ่มมื้อแรกเลยตรวจเบาหวาน600บ่นะ
โอ้
เบาหวานขึ้น600เกือบช็อก รออีก3มื้อตรวจหาเชื้ออยู่ในร่างกายเรา ตรวจหาเชื้อเจอแล้วโรคเมลิออยด์บ่นะ เมลิออยด์ก็คือมันมาจากเป็นโรคสมัยใหม่แต่ว่าเป็น
ครับ
มันก่อตัวหรือมัน แบบฉี่หนูพัฒนาเอามันกลายพันธุ์พัฒนาจากฉี่หนูไหม
มันกลายพันธุ์ มันกลายพันธุ์ เออ
เอาเดี๋ยวมาจากฉี่หนูมาจากดินกับน้ำดินเจ้านาก็คิดว่าเล่าตอนไปถมที
ครับ
ไปถมทีกับแม่นเล่าโอ้อยู่เฮียนหลังนั้นมังโดมไหม
เออไปคุกอยู่หั่น
เล่าอยู่หันเบิดผู้เดียวครับผมเข้าไปล่ำไม่ไอ้มีแต่เล่าดูเนี่ยเบิดเด้สร้างเขาเฮ็ดแบบนั้นแบบนี้เอาฮอดหันฮอดนี่เล่าสิรายงานตลอดพ่อค่านั่นค่านี่อันนี้
ครับๆอาๆ อืมๆ
ดินตั้งแต่ถมรถคันแรกเลยเล่าไปเผาตั้งแต่
เออ
แรกเลย
โอ้
อันแม่นความเชื่อกับว่า พี่ให้พี่หน้าเอามาเอาเราไปอยู่หม้องหันแม่นความเชื่อแต่ที่แรกที่ว่าอันเจ้าที่เจ้าทางอิหยังแม่นน่ะ เฮาก็เฮ็ดเบิดได้เพิ่นตามความเชื่อเฮ็ดเบิดสะเดาะเคราะห์อันนั้นอันนี้แม่ทางนี้เบิดเงินบ่แม่นน้อย แต่งอันนั้นแต่งแก้แต่งอันนั้นอันนี้แต่งให้ไปขอขมาเจ้าที่อันแต่งอันนั้นอันนี้แต่งอันนี้อันนั้น บัดนี้ พ่อว่าเจอเมลีออยเมลีออยพาหะ มาจากดินกับน้ำนี่แหละ บัดนี้ นอนในโรงพยาบาลไปเรื่อยๆหมอก็ให้ยาไปเรื่อย
คืออยู่เนาะ
พ่อให้ยาไปเรื่อยบอกว่าบัดนี้
เชื้อโรค
มานอนโรงพยาบาลโดนติดเชื้อเพิ่มในโรงพยาบาล หมอก็บอกว่าสมาเฮาบ่สบายใจไม่จำเป็นว่ามานอนในโรงพยาบาลมันติดเชื้อเพิ่มในโรงพยาบาล
ว่ามันปลอด
เฮาก็งง
วันปลอดภัยใช่ไหม
เฮาก็คิดว่าเอาผมมาฝากพ่อไว้กับโรงพยาบาลแต่ทำไมพ่อต้องมาติดเชื้อเพิ่มในโรงพยาบาล
อา
เฮาได้เถียงกันกับหมออยู่ หมอก็บอกขึ้นมาว่าในโรงพยาบาลคุณคิดว่าเป็นที่ปลอดภัยที่สุดแต่บางครั้งมันไม่ใช่
อืม
ในโรงพยาบาลเชื้อมันเยอะเด้บ่จำเป็นหมอเลยว่าบ่อยากให้นอนโรงพยาบาลโดน
อา
แล้วยิ่งพ่อแล้วอ่อนแอนี่ดิ ก็เลยเอาไอ้อภัยหมอว่า ถ้าคนอ่อนแอ โรคแทรกซ้อนมันสิขึ้นมาทันที
ครับๆ
ยิ่งพ่อเราอายุเยอะจังซี่ยิ่งเบาหวานมันหวานๆเนี่ยตัวเชื้อโรคมันแฮงมาก
อืม
ยิ่งบัดนี้จากเป็นเมลีออยกลายเป็นติดเชื้อในกระแสเลือด แล้วรับต่อไปเว้าบ่ได้เริ่มจากเว้าบ่ได้มีแต่มื่นตาซื่อๆ พ่อ เจ้าคิดฮอดบ้านบ่ ตอบเงาเจ้านอนอยู่นี่ฝันบ่ รับรู้ทุกอย่างหมดมื่นตา ก่อนมือสิเว้าได้นี่ก่อนมือสองมือสิเว้าก่อนสิสองมือสิบ่เว้านะ เอาเงินให้พ่อใส่แน่เอาเงินให้ไว้จักพันแน่
มันไม่ใส่เลย
ก็ลงเลยจกเงินให้1,000หมอก็เลยว่าเจ้าเสียใจยังอยู่นี่นี่บ่ได้ใส่เลยให้500ให้500นี่เด้มือ
เหลือโตนแต่โอ้
นี่เด้ หลังจากที่มือเราเบิดนี่เด้เงินเล่านี่เด้
เออ
นี่เหลือซ้ำนี่120 280บาท
เออเบิ่งเลขท้ายด้วย
280บาทเพื่อนอยู่นี่จานรถ280บ่นี่เสียเลย280บาท
280 บาท
อืมเหลืออยู่ 280
เหลืออยู่นี่ 280บาท
เงินที่เราจับเล่นมาเนี่ย
แม่นนี่กับเฮานี่ เกิบก็อยู่นำเฮานี่โทรศัพท์นี่ก็อยู่นำเฮาโทรศัพท์เราโทรศัพท์สองเครื่องอยู่นำเฮาบัตรประชาชนกระเป๋าอยู่นำเฮาเบิด
ขอเบิ่งหน่อยโจ
พ่อทุกสิ่งทุกอย่างเราสิไว้ใจนะ เราสิไว้ใจ เขาเลี้ยงฮักพ่อเลี้ยงเราสิไว้
โต
บัดนี้ เลยเอาไว้500เลยเอาไว้ 500หลังจากนั้นมาเว้าบ่ได้เลยพ่อไปล่ำเด้ไปล่ำ2-3มื้อมา
280
กลับขึ้นมามึงอ้าว บิลลี่บักลาครับ
พวกนี้สุด
บัดนี้ กลับมา3 มื้ออีหยังบ่พอคือแตกต่างจากเก่าเหลียงตัวเหลียงเบิด
โอ้คือปูนี่ดิ
ตัวเหลียงเบิด ก็เกิดจากว่าให้ยาหลายเด้ให้ยาต้านเชื้อ คือติดเชื้อในกระแสเลือดเด้ เขาเลยให้ยาโทรมาเลยว่าให้ยานะนี่ใจเขาบ่อยากรับเห็นโรงพยาบาลศรีนครินทร์นี่บ่อยากรับโทรศัพท์เลยมีแต่เว้าเลวร้ายมีแต่ว่ามีแต่สิหนักไปหนาจังซี่
บ่ได้ยินแนวดีจักเทื่อ
บ่ได้ยินแนวดีจักเที่ยมีแต่ว่า
ครับ
มีแต่ว่าต้องให้ยาพ่อติดยานะคุณต้องมาเซ็นเนี่ย ต้องมาอย่างนั้นอย่างนี้ต้องให้ยาเพิ่มต้องให้ยาเนี่ย อี วันนี้พ่อมายามอีก เลี้ยงตัวเลี้ยงตาเลี้ยงเบิดเพราะว่าตับกับไตเริ่มบ่ทำงานบัดนี้ ตับกับไตเริ่มบ่ทำงาน
ยาหลาย ก็ได้ยาหลาย
ยาหลาย บัดนี้ ติดเชื้อไปถึงก็คือติดเชื้อที่ต่อมลูกหมาก ต่อมลูกหมากเพิ่มที่ขาคอขาเขาแล้วอีกบัดนี้ เอาแล้วแต่หมอเลยว่า เริ่มบ่ไหวแล้วตาเริ่มเหลืองไตเริ่มทำงานหนักเริ่มสิบ่ไหวถ้ามาบ่ไหวก็คือแบบ เชื้อก็เพิ่มเบาหวานก็ยังสิแม่เริ่มหลายโรคเริ่มยังสิแบบ จักสิว่าจังได๋บัดนี้ก็เลยยาที่ดีที่สุดในโรงพยาบาลบัดนี้
ครับ
เราเริ่มสุดแล้ว
อืม
เลยว่ายาที่ดีที่สุดเลยตัวละเท่าใดก็ใส่เข้าไปเลย
อืม
ที่สุดในโรงพยาบาลเลย ยานอกบัญชีนะที่เขาจะต้องจ่ายที่แบบ
ครับ ครับ
บัดนี้ ให้ไปให้ไป พอมิลลิออยมันกินข้าวบ่ได้ช่วงก่อนช่วงอันนี้ย้อนไปอีกช่วงเราเว้าได้แน่บ่ได้แน่นี่ จอยดิ จอยเพราะว่าเป็นเมลิออยมีแต่อ้วก แฟนคลับก็ทักมากันว่าแม่หนูเคยเป็นแม่ผมเคยเป็นเป็นแบบนี้เหมือนกัน
ครับ เออ
เป็นนอนไปอยู่เป็นเดือน2 เดือนเฮาก็คิดว่ามันสิเป็นเคสที่คล้ายๆกันจังซี่นะแต่เป็นเมลิออยคือคนป่วยสิบ่กินข้าวคนป่วยสิบ่หลับแม่อ้าย
ครับครับ ครับครับ
กินบ่ได้ ก็เลยให้ทั้งสายยางเท่านั้น
เออ
แต่มาสลับกับหายใจบ่ค่อยสะดวกกันถอดออกซิเจนใส่ออกซิเจนสลับกันแน่
ครับ
เขาเจ้าได้แท่งทอแล้วบ่
ใส่ถอดใส่ถอด ฮะ
เขาเจ้าได้ใส่ทอแล้วบ่
ใส่ถอหลังจากพอหายใจปกติแล้วก็ถอดได้2-3 มื้อก็มาใส่อีกบัดนี้แต่คนป่วยมันจะไม่ไหวแล้วนะกลับไปห้อง ICU อีกแล้วใส่ท่ออีกแล้ว
ใส่ทออีก
บัดนี้พ่อเมลิออยดีขึ้นรู้สึกว่าเขาก็ดีใจแล้ว นี่แหละเมลิออยมาติดเชื้อในกระแสเลือดติดในโรงพยาบาลเพิ่มอย่างนั้นอย่างนี้ เอาไปเอามาบัดนี้ มาเริ่มสิหนักขึ้นก็คือที่ผมว่านี่ล่ะ
ใส่ทอ
ครับ
ตีเชื้อกระแสเลือด
ให้ยาหลายๆต้องคือให้ยาดีที่สุดให้บัดนี้ เราเริ่มบ่หลับแล้ว ตับไวไตวายบัดนี้
เออแม่นเนี่ยที่ตามมาตามมาไตวายใช่
บัดนี้ที่ตกใจอีกตับมาไตวายคือให้ยาเยอะไหม
แม่นแม่นอาการเดียวกันหมด
ครับเออยายมันแห้ง
เนี่ยเริ่มแบบแม่
งานหนัก
ง ไปแล้วเริ่มพอกูไม่ไหว
ถ้าใส่ท่อปุ๊บ มันจะตามด้วยมา โรคแทรกซ้อนติดเชื้อในกระแสเลือดปุ๊บเริ่มมาไตวายเริ่มมา
โรคแทรกซ้อนติดเชื้อ ติดน้ำสัตว์ติดน้ำพวกไอออกซิเจนสายเทิงในท่อในหยังนี่
นั่นวาย แมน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 ครับถ้าเป็นทองจะใส่ยังมาเนี่ยยังจริงนะ
แม่นถูกต้อง
มันเสียบไว้ในท้องพอเขาเลย
เสียเข้าไปนี่แม่นครับ
ตามด้วยมาเป็นติดเชื้อในกระแสเลือดเราตามด้วยไตวายตับวายนี่ของเขา
แม่น พอตัวเพื่อนบอกเพื่อน
คือกันครับเคสเดียวกัน
เคสเดียวกัน
ให้ว่า
แล้วก็เหมือนเคสเหมือนเดียวกันกับพี่ท็อปสราวุธพลอยประดับดีเจดังในกรุงเทพฯนั่นล่ะ
จอหมดนี่คอเขา
เพิ่นก็โทรหาว่าเนี่ยเป็นเหมือนพ่อพี่ก็เป็นไล่มาก่อนนั้นพอว่าท่านได้เป็นพ่อท่านหนักแบบนี้นะแล้วก็ไล่มาดูหมอเขาจะพูดไปแบบนี้
แม่นหมด
ใส่ท่อเขาจะใส่ประมาณ14วันถ้า44วันปุ๊บเขาก็บอกว่าติดเชื้อนั่นนั่นนี้
เออ แน่
แล้วก็14วันจบปุ๊บเขาก็จะมาเจาะคอ
แม่นเนี่ยพ่อ
เนี่ยไล่มาเหมือนพอเหมือนเลย
คือกัน
ก็ย้อนรอยไปเหมือน
ของผมพ่อ แม่นพ่อผมคือกันแม่นครับ
มันเป็นการรักษาของหมอไง
แม่นครับคือกันหมดพ่อเฮาก็จังซี่ล่ะ
ก็เลยบอกว่าถ้ามาถึงขนาดนั้นไม่ต้องเจาะนะไม่ต้องเจาะข้อ
เออ
เลยบ่ได้เจาะแม่นบ่ครับ
เลยบ่ได้เจาะคือเราบ่ฮอดขนาดนั้น
เออ
คือเราฮอดขนาดนั้นคือหนักในช่วงนั้นเบิดมาหนักตอนปุ๊บตับไว้ไตไว้ติดเชื้อแล้วก็ให้เลือดให้เลือดวันละ6ถุง
แม่นมันมาพร้อมกันไง เออ
บ่หลับ
เออ
นี่มันที่มาพร้อมกันเบิดเลยตับไว้ไตไว้แล้วก็เชื้อแพร่ในร่างกายเยอะแล้วจังซี่ ตอนนี้คือเชื้อมันได้ติดในร่างกายพ่อเยอะแล้ว ตับไว้ไตไว้ทั้งตับทั้งไตทั้งปอด จากน้ำหนัก60 90กว่าวะเนี่ย เพราะว่ามีแต่น้ำมีแต่อ้วนบวม
บวมบวม
บวมบวม
บวมบวมแต่ว่าน้ำเยอะน้ำเกลือ
บวมน้ำเกลือไหม โล่งสีมันบ่สีเขาไหม
ครับ
มันกับ
แค้นตัวบัดนี้
ว้ายนั่นแล้ว บัดนี้ บัดสินักคัก ที่เฮาโพดกลับมาหาพ่อเลย ก็คือ พ่อไม่รับตอบไม่ตอบสนองอะไรแล้วเลือดมาออกจมูกออกปาก ออก เนี่ย
เพราะว่า เงินมาเส้นเลยเห็นบ่
แต่ว่ายามเฮามาเมืองรู้สึกว่ามื่นตาอยู่แล้วก็
รับรู้
รับรู้เพราะว่า
รับรู้ครับรับรู้รับรู้สมองรับรู้เด้
หมอยังบอกอยู่ว่าวินาทีสุดท้ายของคนรับรู้เด้
ครับครับ
เฮาไปเว้าใกล้ๆจังซี่พ่อจังได๋อย่ามื่นตาแม่ป้าเอาบุญมาฝากพ่อเด้อนั่นนี่
เออ
เอาพ่อสู้เด้อสู้เด้อรับบัดนี้ แสดงว่าเรารับรู้อยู่แต่บ่สามารถเฮ็ดหยังได้เพราะมันบ่ไหวแล้ว
อืม ครับ
ร่างกายมันบ่สู้ข้างในมันบ่ไหวแล้วนะ บัดนี้ก็หมอก็เอิ้นเข้าไปประชุมกันอีกแล้วจะเอายังไงตอนนี้คือถ้าถอดออกซิเจนก็คือไป
ไป คือขั้นออกใหม่ขอเขามาเล่าเลย
กะ สิเอาหรือสิเอาไว้บ้านบ่หรือสิบอกตรงๆคือ หมอขี้คร้านรักษาก็ว่าได้นะคือรักษาไปก็เลยว่ามันสุดทางรักษายังถ้าไม่สุดก็เลยให้หมออีกสุดท้ายอีก ให้จนคือ
อืม
เอามันสุดเอา
เอาจนสุดเลย
จนหายของใจ
แม่จนหายของใจจนเฮาก็รอคำว่าหวังปาฏิหาริย์บ่จังซี่นะบัดนี้มาอีกป่วยไปอีกบอกว่าเลือดไหลไม่หยุดออกจมูกแล้วก็บัดนี้สมองอีกบัดนี้เลือดไปไหลออกที่สมองต้องไปเอ็กซเรย์แล้วก็ถ้ารักษาอีกก็คือกะโหลกอีกต้องไปผ่ากะโหลกอีกบัดนี้ตั้งแต่คนปกติอยู่สูงบ่เกิดหยังขึ้นไปผ่ากะโหลกยังสิกลับขึ้นมาปกติบ่ต้องผ่ากะโหลกอันนี้แม่นผ่ากะโหลกหายหรือเจอเลือดแต่พวกนี้เล่าอีกบัดนี้ทั้ง
จนผู้ใดสิว่าเฮาบ่ได้
อา
เชื้อในกระแสเลือดทั้งตับทั้งไตทั้ง
เออ
โอ้ยมันขึ้นมาหลายเปาะแต่จังได้สิเอาอยู่
เออๆ
ก็เลยพากันตัดสินใจ
ก็เลยคิดว่าเพิ่งมันบ่แม่นรักษาตัวนี้แม่นรักษาตัวนี้ก็มาฆ่าตัวนี้รักษาตัวนี้ก็มาฆ่าตัวนี้
ลามไปเรื่อย
แล้วก็ เล่าก็ทีทรมานคักแล้วนะขณะนั้นเราก็ทรมานแล้ว แล้วก็เลยเห็นว่าเขาโพสต์เรื่องหมอบีเห็นบ่บัดนี้
เออ
เลยเป็นหมอบีบัดนี้
เออ
หมอบีหมอป่าก็มีเบอร์หมอป่าว่าผมโทรเอานำพระ มหาสมปอง
เออ โอ้บ้า
พระมหาสมปองโทรหาพระมหาสมปองโทรไปแล้วล่ำให้ฟังเสยพุ่นน่ะ พระอาจารย์พ่อผมป่วยหนักแล้วเด้อพระอาจารย์พ่อผมเอาเหลือพะนะได้เบรกกันล่ำให้ฟังเสยโอ้ยได้นั่งอยู่พันพระมหาสมปองก็ได้
เจ้าจะมาล้ำให้ข่อย อืม
แล้วสายพระสายมนต์เนาะพระอาจารย์พ่อผมสิป่วยหนักแล้วครับที่50 50แล้วมีเบอร์หมอป่าบ่เอาเหลือพะนะเพิ่นเลยเบรกล่ำไปเลยเอาเหลือพะนะเดี๋ยวพระอาจารย์จะค้นหาให้
ครับ
พ่อค้นหาเพื่อได้เบอร์หมอป่ามากก็เลยแฟนคลับทักมาเลยว่าให้หมอปีว่าหมอบีแล้วกำลังดังเนาะหมอบีแล้วมาแห้งเด้
เออหมอมีจิตอัน
หมอบีทูต
อืม
ทูตสื่อวิญญาณเออทูตสื่อวิญญาณ
วิญญาณผี ทูตสื่อวิญญาณ แล้วก็มื้อนั้นเห็นบ่ผมเลยประกาศทั้งเพจ
ครับครับ
นั่งเลยประกาศหาหมอบีเด้บัดนี้ ปักหลายเลยเต็มเพจทักมามีแต่ว่าให้ทักมาหาเพจงมงายสไตล์หมอบีน่ะ
อืม
พอดีก็บ่ตอบเขียนไปหาเพจยังแล้วก็บ่ตอบแต่มาเจอคนหนึงเป็นแฟนคลับสาวน้อยแพงแบบผู้ใกล้ชิดแจ็คแฟนฉันไปออกรายการหมอบีพอดีพี่อยู่กับหมอบีพอดีพะนะคุณว่า
เออ
ทักมาหาอยู่หลังเพจ พี่โจกัน รออีก30นาทีนะเดี๋ยวออกจากรายการเดี๋ยวพี่จะพูดให้หมอบีฟังพ่อเสร็จออกจากรายการปุ๊บ เอาแค่รูปพ่อล่ะให้มึง
ครับครับ
ตอนพ่อในโรงพยาบาลอยู่ อาการหนักอยู่แต่ว่า เอาหมอบีบอกแค่ว่าซื้อว่าสงกรานต์นะซื้อ
ครับ
เล่าเลยเข้าไปห้อง30นาทีเลยออกมา เอารูปพ่อก็บอกชื่อแค่สงกรานต์นั่น ออกมาปกติแล้วว่าเราบอกเขาเมืองไผง่ายๆ
เออเออ
จริงๆคือแนวเขาเจ้าคนดังเนาะแล้วก็บ่จันบ่ใกล้ชิดแบบนี้แล้วเขาเจ้าบ่เกรงใจ
อืม
ก็สิบ่เบิ่ง
แจ็คแฟนฉันบ่เมืองไห้บ่เมืองไห้
ครับอืม
ออกมา30นาทีต่อสายมาหาผม คนชื่อสุภาพคือใครวะนะ
อา
ขนคิงลุกเลยไม่ได้ถามแล้วพี่โจบอกแค่สงกรานต์แล้วก็เอารูปว่า
บ่ได้บอกชื่อแม่ว่าเถาะ
ไม่ได้บอกไม่ได้บอกไม่ได้บอก
เออ
แม่ผมครับคนชื่ออำนาจคือใครวะนะ พี่ชายผมครับเพราะว่าเฮาก่อนหน้านี้เฮาก็รู้กิตติมศักดิ์เราอยู่แล้วเราทายถึงฮอด
ครับ
ถ้าถือ
บัตรประชาชนกับเบอร์โทรศัพท์ด้วย
เออ
เบอร์โทรศัพท์คนทายถูก แม่นเนี่ยคือเรากำลังเล่าดังคักนี่ตอนนี้หมอบี
มาเจอกับโตเลยดีมันนี่ติ
คนที่ลุกเลย
คนลูกยำๆเลย
แล้วเราบอกคำใดบ่เนี่ย เราก็บอกกับเฮาเราก็เงียบเงียบแล้วเราก็พี่โจแล้วขณะเราเงียบเราก็บอกของเราผู้เดียวล่ะครับบอกกับที่เราซื้อนะ ตอนนี้พ่อนะ บอกมาเลยพี่โจไม่ได้บอกพี่โจไม่ได้พูดอะไรพี่โจบอกว่าแค่ว่าเอาไอ้ลูกให้มึง
แม่ตี
กับ
ซื้อ
ซื้อสงกรานต์ ตอนนี้ อาการพ่อหนักมาก แกเป็นอยู่ทางด้านร่างกายข้างในแก
ข้างใน
เป็นที่ตับ ที่ไตแก
อืม
ติดเชื้อในกระแสเลือด